ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ
나와 가까워지고 싶 작전 종료 뭘 멍한 나 확실히 낙 살거리는 옷차림 이야.
ของเกาหลีนะครบรอบสองปีนะครับเราสามารถเข้าไปดูกันได้นะ
싸울 때 방해될지도 모르지.
อืม ต่อไป
제대 로 싸울 만한 상대가 있다 면
จะเป็นการสุ่มหาของผมนะ
지금 듣고 있는 음악 제 목이
รอบตามชื่อคลิปเลยครับ ก็จะเป็นการสุ่มหาของ Repenser Bishop นะครับ
알려주기 싫네요.
กับ อีกตัวผมไม่รู้จะสุ่มดีหรือเปล่านะ มิก้าสตาร์นะ
사람들에겐 즐거움이 필요 해.
อืม ถ้าตั๋วเหลือผมว่าจะสุ่มนะครับ ผมก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะเสียทั้งหมดกี่ตั๋ว ผมจะแตกไหม <laughs> จะแตกรับประกันการสรรหาหรือเปล่า ไปกันที่ สิบ โลแรกครับ Repenser Bishop นะครับ อ่า ไม่หวังอะไรมาก สิบ โลแรกผมไม่เคยได้อยู่แล้ว อ่า ตู้ CEO ไม่มี เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีตู้ CEO ก็รู้ได้เลยว่าครับว่าเราไม่มีตัวสีทองนะ ไม่มีตัว เอส เอส อาร์ นะ ไปต่อกันที่ลุ้นกันที่ ยี่สิบ โลนะครับ ยี่สิบ โลผมก็ไม่เคยได้ครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้เยอะๆช่วง สามสิบ โลกับ หกสิบ โลนะ ไอ ดี ผมไม่รู้แต่ ไอ ดี แต่ละคนเป็นไงบ้างนะ อื้อหือ ม่วงมาเต็มๆ กด skip เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาลุ้นอันที่เป็นตัวสีทองดีกว่าว่าจะหลุดเรทหรือเปล่า แต่รหัสผมไม่ค่อยหลุดเรทนะ แต่วันนี้มีลางสังหรณ์ว่าจะหลุดหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้เปิดมานานมากเลยตั๋วฟ้าดองไว้เยอะมากๆเลย อืม CEO มา <sucks teeth> อ้าย ลุ้นลุ้น สามสิบ โล อืม อืม สีทอง ทีละตัว ลุ้นไป กดไป กดไป หนึ่งดาวอีกแล้ว หนึ่งดาว หนึ่งดาว หนึ่งดาวอีกแล้ว นี่ครับมันเป็นการลุ้นทีละ
조 디악 나 이츠의 전갈 피오네 로웰이 참전하겠 습니다.
ลุ้นยังไงเรารู้ว่าเราได้เอส เอส อาร์ นะ แต่ไม่รู้จะได้ตัวตามตู้หรือเปล่า
기 사단의 궁지에 걸 맞은 무 구를 보여 조진이라고 합니 다.
จะดูกันว่าเราจะหลุดเรทหรือเปล่านะ
딱히 장 기 같은 건 없지만 공무집행 때문에 왔습니다.
โอ้โห
보통 사람들은 방해만 되 니까.
เจ็บจี๊ดรียูมีน
전승메이드 모네 도착했습니다.
สารวัตรรียูมีนนะฮะ
주인님을 만나서
อ่า ได้โมเน่มา ผมยังไม่ได้เลย โอ้ ผมสุ่มตู้ ผมสุ่มตู้นั้นน่ะ ไอ้ตู้ของโมเน่นะ ผมไม่ได้เลยนะ <laughs> มาออกตู้นี้เฉยเลย ถือว่า ถือว่าโชคดีอยู่นะครับ อืม ก็ผมก็ยังไม่ได้มีอยู่ สามสี่ ตัวนะ ที่ยังไม่ได้ เอส อาร์ นะ ที่ผมข้ามไปบางตู้นะ หวังว่ามันจะหลุดมาแบบตัวนั้นบ้าง สี่สิบ โลก็เช่นเคยครับ ไม่หวังครับ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ เอ เอส อาร์ สองรอบติดนะ มาลุ้นกันที่ ห้าสิบ โลนะครับ หลุดเรทไปแล้วหนึ่งตัวนะ อ่ CEO CEO มาเว้ย อ้ายลุ้นอีกแล้วลุ้นลุ้นทุกรอบเลย จะหลุด rate ไม่หลุด rate นี่ทองมาแต่ไกลเลยเอ้ยทองมาตั้งแต่ต้นๆเลยอะต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ อืมลุ้นทีละตัวทีละตัวหนึ่งดาว คิง
서 있는 장소가 달라져
เห็นเงาผมก็รู้เลยอะว่าเป็นคิง
본 인이 할 일 모건
โดมินิกคิง
세디아스 모 건일세.
ลุ้นอีกตัวได้ปะพอพอมีลุ้นปะ <laughs> ไม่มี
자제불리한 일을 처리해 준 해 결사 함께 잘해보세.
หกสิบโลละ ถ้าข้ามหกสิบโลไปนี่ผมมีสิทธิ์แตกได้เลยนะเนี่ยเพราะรหัสผมส่วนมากจะจบที่ หกสิบโลสามสิบโลกับหกสิบโล ถ้าไกลกว่านั้นก็คือแบบร้อยยี่สิบโลเลยอะ นี่ตู้ CEO เอส อาร์ มาสองรอบติดเว้ย เฮ้ย ยังไงลุ้นทีละตัวอีกแล้วแสงสีทองแห่งโคโนฮะ ตั้งแต่มีการสุ่มแบบใหม่นี้ผมก็ มีกดอย่างเดียวกด skip กับกดทีละตัวเนี่ย เฮ้ย ได้เว้ย
반겨주지 않을 거 란 건 알고 있었어.
รีเพนเซอร์บิช็อป ตัว พี วี พี นะที่ควรมีติด ไอ ดี นะครับ ไม่รู้นะเห็นเขาบอกมากัน
조진이라고 합니다. 딱히 장기 같은 건 없지만 잘 부탁드 려요.
อืมยอด จบที่ หกสิบ โลนะครับตัวนี้ ตั๋วยังเหลืออยู่อ่ะ ทำไงดีเพื่อนๆ ต้องสุ่มแล้วปะ มิก้าสตาร์สัก สี่สิบ โลแล้วกัน
연필이 커 모 자 마술?
สักสี่สิบ โลนะ
물론 가능하지.
อืม เดี๋ยวขอดู skill ก่อนผมไม่ค่อย
말고
คุ้นตัวนี้เท่าไหร่เลยนะ อืม
글쎄, 퍼덕대는 건 무서워서 좀.
อ๋อ เพิ่มการ
물 러서시죠,아스모데 우스.
หลบหลีกและการหลับ อ๋อต้านการหลับด้วย
아무 리 당신 이라도 같은 마음들을 상대 할 순 없을 텐데요.
อืม อันติ สตันนาน สี่ วินะ น่าจะเป็นตัวใช้ skill นะครับ ส่วน skill พิเศษนี้เป็นการทำให้เป้าหมายเสียพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอัพ skill เต็มนะจะเสียการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน ulti ก็จะ stun นาน สี่ วิเลยทีเดียว ก็ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ น่าจะเอาไปลง dungeon บอสได้ เอ้ย บอสกิลได้ เรามาสุ่มกันดีกว่า สัก สี่สิบ โล อืม เดี๋ยวสุ่มเล่นๆก่อนตัวหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ ไป มิก้าสตาร์ น้อง น้องน่ารักมาก นี่สุ่มเพราะความอวยแท้ๆ <laughs> โอ้โห ตู้ CEO เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ตู้ CEO ไม่มีนี่ ทำไมแสงสีทองมาได้
클로디 주 방 담 당 리코리스야.
ถามจริง ตู้ ซี อีโอไม่มีนะ
날 고용할 거면 마음 단단히.
อ่ะลุ้นลุ้นโอ้โห หลุด rate ผมว่าแล้ว
이곳이 새로운
สิบ roll แรกเอ้ย เอ้า หลุด rate แล้วเซียวหลินกับมาเรียเอนทานอฟ
합니다. 딱히 장기 같은 건 없지 만 잘 부탁 드려요.
โอ้โหหลุด rate ทั้งทีไม่หลุด rate ไม่หลุด rate มิก้าสตาร์ให้ผมเลยเหรอ อ๋อ กด skip เลยแล้วกัน เงี้ย ไม่น่าได้ เดี๋ยว ตู้ CEO ไม่มี มิก้าสตาร์ เฮ้ย จริงดิ สิบ roll ครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ผมได้ สิบ roll น้องเลือกผมว่ะ อัพเลยดีครับ ตึบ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 ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะลงคลิป พี วี พี นะ
직감 같은
สัญชาตญาณนักมายากลของฉันบอกว่าตอนนี้ โอ้อ่านไม่ทัน อัพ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 อืม น้องมา เราก็ต้องอัพน้องให้สุด บิช็อปไปที่หลัง บิช็อป บิช็อปค่อยอัพ ดีเฟนเซอร์ อ่า ดีเฟนเซอร์ บิช็อป อัพต่อเลย
딱히 빼돌릴 생 각은 없 어.
ปึ๊บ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  ว้าว ตัว พี วี พี ที่ควรมีติด ไอ ดี ทุกคนนะครับ
이 걸로 더 강해졌네?
ส่วนตัวของ Repenser Bishop นะครับ จะเน้นไปที่ความเร็วโจมตีนะ
이 런 이런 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 게 아직 효과 이런 이런 게 아직 효과 이런 이런 게 아직 효과가 이런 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 게 아직 효 이런 이런 이 런 게 아직 효 과가 있을 줄 은 몰랐네.
ถ้าใครไม่มีความเร็วโจมตีก็เอาเซตลดคูลดาวน์ได้ จะโกงเป็นที่สามารถสังหารแบบเลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีนะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
이런 게 아직 효과가 있을 줄은 몰랐네.